กำลังดูลิงเล่นน้ำ
อันนี้เขาเรียกว่าตัวลีเมอร์เป็นโซนใหม่ ไป ไปดูกันดีกว่า ไปเดินเลย
ลีเมอร์ที่มันชอบเอาไม้ไปสร้างบ้าน
อืม
เพราะว่าลมมันพัด บ้านมัน ถ้าพาเลยได้อยากดูแผนที่ช้างอ่ะ อยากดูช้างอ่ะ
อยากดูช้างเหรอ เดี๋ยวเราเดินไปดูลีเมอร์ก่อนป่ะ ไหนลีเมอร์อยู่ไหนนะ
ช้างอยู่แผนที่
นี่นี่ไงลีเมอร์
ช้างที่สี่
นกแคสซัวรี่
ว้าว ใช่ คนเหมือน
ดูดิ คล้ายๆนกกระจอกเทศไหม
ใช่
คล้ายๆเลยเนาะ ดูดิ
ขน ขนเหมือนผมเลยอ่ะ
เออ แต่สีมันสวยมากเลยนะ
ป๊าป๊า
จ๋า
ทำไมตาตรงนั้นมันหมุนได้อ่ะ
ตา มันหลับตาค่ะ นกหลับตา
ทำไมเล็กหลับตาเป็นตาสีขาวอ่ะ
อืม ลิงเขียว ลิงเขียว นี่ ไปไหนแล้วลิง อ๋อ ทำไมเขาเรียกลิงเขียวว่าหางสีเขียวใช่ไหมเนี่ย ดูดิ โอ้ วิ่งเล่นกันใหญ่เลย บ๊ายบาย อะไรนะ อุ้ย นี่เหรอโซนใหม่ ลีเมอร์ อ๋อ อันนี้เป็นโซนใหม่ของซาฟารีนะครับ ที่เพิ่งเปิด ที่เพิ่งเปิดไม่นาน ไหนอะอยู่ไหน อ๋อ นู่นไง เห็นไหม น้องๆ เห็นไหม นี่
นี่ไง กระบะนี่คือเกียรติอะไรคะ
งดให้อาหารนะครับ
มากินแล้ว
ใช่ มันมีรางไต่ไงที่เขาบอกว่า ว่าสัมผัสแบบใกล้ชิดอะเห็นปะ แล้วลีเมอร์อยู่ไหนหมดนี่ อ๋อ นี่ไง นอนอยู่
และคูณ อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
เห็นไหม โอ้โหวอลลัสทักทายหน่อยโอ้นี่ไงทักทายแล้ว ฮัลโหล
อุ้ยสองตัวเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยแม่กับลูกแน่เลยนี่นี่ลูกอยู่นี่
เอ้ยลงความ
เอ้ยมาหาจริงด้วย
ดี
มาหาออสตินหน่อยคร
ลงไปัแล้ววิ
บ มาหาลิลินหน่อยค่ะมาหาวินด้วยครับ นี่ไง นี่ไง เล่นน้ำโชว์เลย ว้าว
จะเอาฟ้าค่ะฟ้าฟ้าที่กระเป๋าบอกแล้วว่านะ
อ่า bye bye เดี๋ยวเราไปดูเอ็กไข่ก่อนนะครับเอ้ยเอ็กเวอร์เอ็กเวอร์เอ็กไข่อะไรเล่า
มาจ้าตรงนะจ้า เอามาดูไข่เอฟวันกันนะคะ
โอเคไปดู เอ็กส์เวิลด์ กันไปเลย นี่ เอ็กส์เวิลด์ นะครับ จะอยู่โซนหลังโซนช้างใช่ไหม นก โอ้โห ดุดุ
ตกใจเลยอ่ะ
ใช่นกกระตั้วนกกระตั้ว โอ้ยเสียงดังมากเลย มันน่าจะผสมพันธุ์ปะ โอเคเปิดเลย ยินดีต้อนรับสู่เอ็กเวอร์ นี่นะครับ เอ็กเวอร์ศูนย์เพาะพันธุ์ไข่ นี่นี่นี่มาดูห้องเตรียมไข่กัน ห้องเตรียมไข่นะครับการฟัก ไข่นกกระจอกเทศนี่
เป็นสีฟ้า
เห็นไหมเหมือนเหมือนตอนเด็กๆเลยเด็กๆเราก็ห่ออยู่อย่างเงี้ยเป็น baby อ่ะเนี่ยเป็น baby นี่ทำความสะอาด
แม่บอก
นี
ไข่ของนกกระจอกเป็นสีฟ้า
่ โอ้โห
ถ้าเราดูจากม้าชาไป
พัฒนาการของตัวอ่อนนะครับ มีห้องฟักไข่ ทางขวามือนะครับก็จะเป็นห้อง ลูกนก เริ่มโตแล้วเขาก็เลยแยกมาไว้ฝั่งนี้ครับ ห้องวิจัยพันธุ์ไข่และตัวอ่อน ก็จะมี บอกรายละเอียดต่างๆน้องๆมาชมได้นะครับ โอ้โหมีโครงนกกระจอกเทศด้วยดูสิ สูงกว่าคนเราอีกดูดิเห็นไหม อือหือ อันนี้เป็น ไข่นกกระจอกเทศแน่เลย อันนี้ฟอสซิลไข่ไดโนเสาร์ นี่ ไข่ใหญ่ที่สุดในโลกโอ้หนักสิบสองกิโลเลย โอ้
สวยเนาะสวยมากมีแวววาวด้วย
อืม
ติดกับครับ
นี่อันนี้เขาเทียบให้ดูเห็นปะว่าถ้า ไข่ของของเต่า ไข่ของเต่าเป็นตัวเล็กๆลองลงมาเป็นไก่ฟ้า
เอาจริงเขาไม่อยากตรงนี้
ไข่จระเข้
ไข่นกแก้ว
นกมาคอ
ลงมาขอ
แล้วก็นกกระตั้วนี่ อันนี้ไข่ห่าน โอ้ นี่
ไข่นกกระจอกเทศ
ไข่นกกระจอกเทศ
อันนี้ฟอสซิล อันนี้คือว่าเพิ่งแต่ไข่
อ่าเด็กๆบ๊ายบายกล้องหน่อยแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะครับ